สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มันคือดอกของต้นอ่อมแซบ อ่อมแซบมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเบญจรงค์5สี มันจะมีทั้งหมด5สี ในคลิปนี้มันคืออ่อมแซบสีเหลือง ซึ่งตอนนี้อ้อกำลังยืนอยู่ที่ดง อ่อมแซบค่ะเพื่อน พื้นที่แถบถิ่นนี้มันจะเป็นดงอ่อมแซบ ที่เต็มไปด้วยอ่อมแซบสีเหลือง เพียบไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะนิยมนำยอดของเขาไปทำอาหาร ยอดที่นำไปทานก็เป็นยอดอ่อนๆแบบนั้นนะคะเพื่อน ปลูกเป็นไม้ประดับได้ ปลูกรับประทานก็สวยงาม ใครที่สนใจอยากจะได้ตำลึงหวานอ่อมแซบ ไปปลูกติดต่อมาที่ 0876069955 ID line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09 กับพันอ่อมแซบยอดพร้อมชำเมล็ดพร้อมเพาะต้นพร้อมปลูก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ